คลังเศรษฐกิจคนเศรษฐศาสตร์ โดยคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลังเศรษฐกิจ คนเศรษฐศาสตร์กับคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ วันนี้อยู่กับคณิษฐาแต้มบุญเลิศชัยค่ะ ช่วงเดือนเมษายนแบบนี้นะคะ อากาศก็จะร้อนจัดมากนะคะ เราก็จะนึกถึงเอ๊ะมันเป็นปัญหาโลกร้อนหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนทุกท่านคุยกันนะคะ ในประเด็นเรื่องของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ กับความเชื่อมโยงกับเศรษฐศาสตร์ค่ะ เวลาที่เราพูดถึงปัญหาโลกร้อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันปัญหาจริงๆของมันก็คือว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยของโลกเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งการที่อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยมันส่งผลหลายอย่างนะคะ ก็คือมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นสภาวะอากาศสุดขั้วนะคะ ก็คือร้อนก็ร้อนจัดๆนะคะ หนาวก็หนาวมากๆนะคะ ฝนตกก็ตกหนักๆ หรือว่าถ้าแล้งก็คือแล้งจัดมากนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยค่ะ มันก็มีความเชื่อมโยงกลับมา อย่างระบบเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ศึกษากันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในความเชื่อมโยงระหว่างเศรษฐศาสตร์กับปัญหาโลกร้อนเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศผลกระทบจากมันเนี่ยค่ะ ก็ส่งผลทำให้เกิดผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อีกทางหนึ่งที่เป็นผลกระทบก็คือว่าจริงๆแล้วที่ โลกของเรามีปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ ต้นเหตุสำคัญเลยก็คือกิจกรรมทางเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ กิจกรรมการผลิต กิจกรรมการบริโภคที่ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเยอะๆเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจากการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลหรือกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอื่นๆ อย่างเช่นสารพวกฟลูออโรคาร์บอนทั้งหลายแหล่นะคะมีเทนอื่นๆอีกมากมายเนี่ยกิจกรรมทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยก็เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ก๊าซเรือนกระจกเนี่ยไปสะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศ ซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ย นอกจากจะได้รับผลกระทบเชิงลบจากการที่มีปัญหาโลกร้อนแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวต้นเหตุสำคัญที่ก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อนอย่างเช่นในปัจจุบันนี้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นผลกระทบทั้งสองทางนะคะ อันนี้ก็คือความสัมพันธ์ใน ด้านที่1นะคะ ความสัมพันธ์ในด้านถัดมาระหว่างเศรษฐศาสตร์กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ก็คือเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราประเมินได้นะคะ ว่าขนาดของปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันมีขนาดประมาณเท่าไหร่นะคะ เพื่อให้ คนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะผู้ดำเนินนโยบายนะคะเห็นภาพชัดขึ้นว่าที่เราบอกว่ามันมีปัญหามากแล้วเนี่ยขนาดของปัญหามันเป็นประมาณเท่าไหร่นะคะ ขอยกตัวอย่างจากรายงาน Climate Risk Index เนาะก็คือการจัดทำดัชนีการประเมินความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะซึ่งจัดทำโดยองค์กร German Watch นะคะเขาก็มีข้อมูลว่า เปรียบเทียบผลเสียต่อ GDP ของประเทศนะคะ เมื่อประเทศประสบปัญหา ที่เกี่ยวเนื่องกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะอันนี้เราก็จะพอเห็นได้ว่าถ้าเรามีปัญหาเกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเศรษฐกิจของประเทศแต่ละประเทศได้รับผลกระทบประมาณเท่าไหร่นะคะยกตัวอย่างเช่นในรายงานของปี 2021 นะคะซึ่งประเทศไทยเนี่ยก็ติดอันดับที่ 9 ของประเทศที่ได้รับผลกระทบสูงสุดนะคะในจากการคำนวณดัชนีความเสี่ยงของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระยะยาวคือใช้ข้อมูล 10 ปีจาก 2000 ถึง 2019 นะคะ ก็พบว่าความเสียหายที่ประเทศไทยได้รับจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็คือประมาณ GDP หายไปประมาณ 0.82% นะคะแล้วก็คำนวณออกมาเป็นประมาณ 7,000 ล้าน US ดอลลาร์แต่คำนวณเป็น US ดอลลาร์ที่เราเรียกว่าเป็น PPP ก็คือปรับแล้วเพื่อให้สามารถเทียบเคียงกับต่างประเทศได้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียวนะคะนั้นพอเราเห็นสภาพปัญหาชัดขึ้นก็จะนำมาซึ่งการปฏิบัติเพื่อแก้ไขปัญหากันต่อไปนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เศรษฐศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมได้นะคะในประเด็นของการวิเคราะห์ขนาดของปัญหา การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ นอกจากจะวิเคราะห์นะคะ ขนาดของปัญหาในลักษณะของความเสียหายที่เกิดขึ้นตีค่าออกมาเป็นตัวเงินแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งที่นักเศรษฐศาสตร์สามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมได้นะคะในการพูดเรื่องประเด็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือว่า นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามีแบบจำลองนะคะในการที่จะบอกว่าการ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ดีต่อสภาพภูมิอากาศเนี่ยเทียบกับผลเสียหรือว่าต้นทุนที่จะเกิดขึ้นจากการที่เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือว่าบรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย มันเป็นยังไงนะคะก็มีรายงานฉบับแรกๆเลยนะคะที่มาพูดถึงประเด็นนี้ก็คือดู cost กับ benefit นะคะของ การ ทำอะไรก็ตามเพื่อบรรเทาสภาพภูมิอากาศตั้งแต่วันนี้เทียบกับการไม่ทำอะไรเลยแล้วรอไปแก้ปัญหาในอนาคตนะคะรายงานฉบับแรกที่ดังมากก็คือรายงานของเซอร์นิโคลัส สเติร์นนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ที่ London School of Economics นะคะ เซอร์นิโคลัส สเติร์นเนี่ยเขาก็ ทำงานให้กับรัฐบาลอังกฤษในช่วงนั้นก็จะมีรายงานออกมาชื่อว่า Stern Review นะคะออกมาในปี 2006 นะคะในรายงานนั้นเนี่ยก็ใช้โมเดลทางเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะในการที่จะบอกว่าต้นทุนของการ ทำอะไรเพื่อ บรรเทาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตั้งแต่วันนี้นะคะ มันจะถูกกว่าต้นทุนของการไม่ทำอะไรแล้วคอยไปจัดการปัญหาในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น รายงานฉบับสำคัญเลยที่ชี้ให้เห็นชัดๆว่าเราควรเริ่มปรับตัวเปลี่ยนแปลงบรรเทาปัญหาสภาพภูมิอากาศตั้งแต่วันนี้นะคะไม่ใช่ว่ารอให้เกิดปัญหามากขึ้นในอนาคตแล้วค่อยไปแก้ไขนะคะเพราะทำแบบนั้นแล้วเนี่ยต้นทุนมันก็จะยิ่งแพงนะคะ อีกรายงานหนึ่งนะคะที่มีการประเมินนะคะในลักษณะคล้ายกันนะคะก็คือรายงานขององค์การระหว่างของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลนะคะว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะหรือว่า IPCC Intergovernmental Panel on Climate Change นะคะรายงานประเมินครั้งที่ 6 ของกลุ่มคณะทำงานกลุ่มที่ 3 นะคะซึ่งออกมาในปี 2022 เนี่ยก็มี findings ลักษณะเดียวกันนะคะเขาบอกว่าต้นทุนของการ ทำ climate action ก็คือการดำเนินงานเพื่อบรรเทาปัญหาสภาพภูมิอากาศตั้งแต่วันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะมีต้นทุนนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยแต่ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของ GDP ของโลกในระยะยาวนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ message เดียวกันก็คือว่าให้เราทำอะไรตั้งแต่วันนี้เถอะนะคะไม่ต้องกังวลว่าทำอะไรตั้งแต่วันนี้แล้วจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในระยะยาวนะคะอันนี้ก็คือเป็นการประเมิน ต้นทุนของการทำอะไรก็ตามเพื่อบรรเทาปัญหาสภาพภูมิอากาศในปัจจุบันนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะที่ศึกษา ลักษณะเดียวกันก็คือเป็น cost กับ benefit นะคะของ climate action นะคะก็คืออาจารย์วิลเลียมนอร์ทเฮาส์นะคะอาจารย์วิลเลียมนอร์ทเฮาส์เนี่ยก็เป็นได้รับรางวัลโนเบลทางเศรษฐศาสตร์ไปนะคะในปี 2018 นะคะจากการที่ท่านเนี่ยนำประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมาศึกษาในโมเดลทางเศรษฐศาสตร์ในระดับมหภาคนะคะ ท่านก็มี findings เรื่องของการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นะคะว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างเนี่ยที่มันน่าจะได้ประโยชน์หรือผลกระทบของการดำเนินงานต่างๆเป็นอย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง contribution นะคะที่เศรษฐศาสตร์มีได้เวลาเราพูดถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ ถัดมานะคะประเด็นที่ 3 ซึ่งแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐศาสตร์กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็คือนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรามีการอธิบายสาเหตุของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราศึกษา พฤติกรรมของมนุษย์ถูกไหมคะ เราทราบว่าปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีก๊าซเรือนกระจกไปสะสมในชั้นบรรยากาศของโลกทำให้อุณหภูมิของโลกมันร้อนขึ้นโดยเฉลี่ยถูกไหมคะ แต่ว่า สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์ศึกษาเราก็คือเราศึกษาว่าเพราะอะไร หรือสาเหตุอะไรที่ทำให้มนุษย์เนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากจนถึงขั้นที่ว่าจะทำลายล้างโลกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนักเศรษฐศาสตร์ก็จะศึกษาพฤติกรรมมนุษย์ว่ามันเกิดจากอะไรทำไมเราถึงปล่อยก๊าซเรือนกระจกกันมากเกินไปนะคะ ซึ่งจากการศึกษาของนักเศรษฐศาสตร์นะคะพวกเราก็พบว่าการที่ มันมีสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบนะคะหรือว่า negative externalities เนี่ยก็คือการที่ มันมี การกระทำอะไรของคนหนึ่งคนไม่ได้ส่งผลต่อเราแค่คนเดียวส่งผลต่อคนอื่นด้วยนะคะซึ่งถ้ามันเป็นผลเชิงลบเนี่ยเราจะเรียกว่ามันมีผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการที่มันมีผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้การตัดสินใจของคนหนึ่งคนซึ่งมักจะดูผลประโยชน์และต้นทุนของตัวเองเป็นหลักเนี่ย มันทำให้เกิดผลเสียต่อสังคมนะคะ หรือถ้าพูดให้ง่ายขึ้นก็คือว่าในระบบตลาดที่ไม่ได้มีการคำนึงถึงผลกระทบภายนอกเชิงลบเนี่ย ราคาของกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันถูกเกินไปก็เลยทำให้มีคน ทำกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมากเกินไปนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกซึ่งส่งผลกระทบภายนอกเชิงลบกับผู้อื่นเนี่ย มีมากเกินไปจนกระทั่งมันเป็นปัญหาไปทั่วโลกอย่างเช่นปัจจุบันนี้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมิติที่3นะคะก็คืออธิบายความสัมพันธ์ระหว่าง สาเหตุ ของการเกิดปัญหาโลกร้อนนะคะว่ามันเกิดจากอะไรจากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่4นะคะก็คือพอเราเข้าใจแล้วว่า กิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถูกไหมคะแล้วการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็ส่งผลเสียต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจเราเข้าใจแล้วว่าขนาดของปัญหาเนี่ยมันก็ใหญ่โตมหาศาลนะคะแล้วเราก็เข้าใจแล้วว่าการดำเนินการตั้งแต่วันนี้นะคะดีกว่าการรอแล้วไปดำเนินงานในอนาคตนะคะเพราะปัญหามันจะใหญ่มากจนกระทั่งอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้นะคะ แล้วเราก็เข้าใจแล้วนะคะว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากราคา ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือราคาของกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันอาจจะถูกเกินไปทำให้คนไม่ได้นึกถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับสังคมจากกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะ ประเด็นที่4ก็คือว่าพอเราทราบสภาพอย่างนี้แล้วเนาะเราเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะ ทำอย่างไร เพื่อที่จะบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนี้ลงนะคะ เศรษฐศาสตร์ก็มีคำตอบเหมือนกันนะคะเราก็จะมีเครื่องมือนะคะเราเรียกว่าเป็นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์หรือว่าเครื่องมือเขาเรียกว่าเป็น market based instrument เนอะเครื่องมือที่อิงกับตลาดนะคะ ที่สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่มันมีการศึกษาในทางทฤษฎีแล้วว่าถ้านำเครื่องมือเหล่านี้ไปใช้นะคะก็จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้โดยที่ต้นทุนในการดำเนินงานเนี่ยมันต่ำที่สุดนะคะก็เราเรียกว่าเป็น cost effective นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็สามารถที่จะเป็นแนวทางหนึ่งที่นำไปใช้ได้ในการบรรเทาปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศให้มันลดลงนะคะช่วยจูงใจให้คนลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะเพื่อที่จะให้ปัญหาเนี่ยมันไม่ใหญ่โตขึ้นไปมากในอนาคตนะคะ ทีนี้ก็มาถึงว่าแล้วเครื่องมืออะไรบ้างนะคะที่มันสามารถเอามาใช้ได้ในการที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะเครื่องมือที่พูดถึงกันมากเลยนะคะในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่เราเรียกว่าเป็นราคาของคาร์บอนนะคะก๊าซเรือนกระจกเนี่ยจริงๆมันมีอยู่หลายหลายตัวนะคะแต่ว่าคาร์บอนเนี่ยหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยมันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีสัดส่วนเยอะสุดในบรรดาก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดที่มนุษย์ปล่อยออกมานะคะเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงการลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะพูดถึงคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นมาเป็นตัวแรกนะคะ ทีนี้เราก็มาพูดถึงว่าแล้วมันมีเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์อะไรบ้างนะคะในการที่จะช่วยเราเนี่ยจูงใจให้ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคเนี่ยลดกิจกรรมที่มันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงนะคะ เครื่องมืออันที่พูดกันเยอะตอนนี้ก็คือราคาคาร์บอนมี ราคาคาร์บอนเนี่ยมันมีทั้งราคาคาร์บอนจากเครื่องมือทางการคลังก็คือภาษีคาร์บอนนะคะแล้วก็มีราคาคาร์บอนจากการที่เราสร้างตลาดขึ้นมานะคะซื้อขายสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตนะคะ ภาษีคาร์บอนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเราพบว่าปัญหามันเกิดจากราคาที่มันต่ำเกินไปถูกไหมคะเพราะฉะนั้น เราก็จะต้องบวกภาษี ให้มันเท่ากับผลเสียที่มันเกิดขึ้นต่อคนอื่นจากกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยค่ะเข้าไปด้วยนะคะ ภาษีแบบนี้นะคะนักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าภาษีแบบของพิกูหรือว่า Pigouvian tax นะคะก็คือเก็บภาษีเท่ากับขนาดของผลกระทบภายนอกเชิงลบที่เกิดกับที่อื่นนะคะ เพื่อให้เวลาที่ผู้ตัดสินใจดำเนินกิจกรรมเนี่ยเขาคิดถึงต้นทุนของตัวเองแล้วก็ต้องคิดถึงต้นทุนของสังคมด้วยเวลาที่เขาดำเนินกิจกรรมนะคะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะลดกิจกรรมที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงไปนะคะก็เลยเป็นการสร้างแรงจูงใจโดยใช้เครื่องมือทางการคลังก็คือภาษีคาร์บอนนะคะเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยเห็นราคา ที่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงต่อสังคมแล้วแล้วก็ร่วมกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีหนึ่งที่ทำได้นะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่ตอนนี้ก็คือเริ่มใช้ในหลายประเทศแล้วนะคะก็คือเป็นมาตรการภาษีคาร์บอนนะคะ อีกมาตรการหนึ่งนะคะที่เป็น ที่มาของราคาคาร์บอนเช่นเดียวกันนะคะก็คือมาตรการตลาดคาร์บอนนะคะตลาดคาร์บอนที่ว่านี้นะคะก็คือตลาดการซื้อขายคาร์บอนเครดิตหรือว่าการซื้อขาย เครดิตในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะซึ่งตลาดคาร์บอนเนี่ยค่ะก็ มีหลายประเภทนะคะแล้วก็ในแต่ละที่ก็จะมีลักษณะของตลาดที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะประเภทหลักๆที่แบ่งออกมานะคะก็คือตลาดคาร์บอนภาคบังคับก็คือโดนบังคับโดยรัฐบาลนะคะแล้วก็ตลาดคาร์บอนภาคสมัครใจนะคะ ตลาดคาร์บอนภาคบังคับก็จะมีลักษณะที่ว่ารัฐบาลก็จะไปกำหนดนะคะว่าในอุตสาหกรรมนี้นะคะ โรงงานที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกประมาณนี้นะคะหรือว่าปล่อยก๊าซขนาดเยอะหรือขนาดน้อยนะคะหรือว่าอะไรก็รัฐบาลแต่ละที่ก็จะมีการกำหนดขึ้นมานะคะส่วนใหญ่ก็จะ target ผู้ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีขนาดมากนะคะ เขาก็จะบอกว่าอุตสาหกรรมนี้เขาอนุญาตให้ปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้สมมติไม่เกิน100หน่วยนะคะเสร็จแล้ว100หน่วยเนี่ยก็จะซอยออกมาเป็นใบอนุญาตนะคะในการปล่อยมลพิษ สมมติแบ่งออกมาเป็น100ใบนะคะเสร็จแล้วก็แจกจ่ายให้กับโรงงานนะคะ สมมติว่าถ้าเกิดมีโรงงานแค่2โรงงานเท่านั้นในอุตสาหกรรมนี้นะคะเราก็จะเอา50ให้โรงงานแรก50ให้โรงงานที่2นะคะ แล้วก็บอกว่าถ้าโรงงานแรกเนี่ย จะปล่อยก๊าซเรือนกระจก 50 หน่วยเนี่ยปล่อยได้เพราะมีใบอนุญาต แต่ถ้าจะปล่อยเกิน 50 หน่วยเนี่ยจะต้องไปซื้อใบอนุญาตจากโรงงานอื่นมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าโรงงานแรกปล่อยเกิน 50 แล้วโรงงานที่ 2 ปล่อยไม่ถึง โรงงานที่ 2 ก็สามารถเอาเครดิตคาร์บอนที่เหลืออยู่นะคะ ไปขายให้กับโรงงานแรกได้นะคะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บมันก็เลยมีการซื้อขายสิ่งที่เรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยเกิดเป็น ราคาคาร์บอนจากการแลกเปลี่ยนระหว่างโรงงานในอุตสาหกรรมภาคบังคับนะคะ ทีนี้นอกจากอุตสาหกรรมภาคบังคับซึ่งมีไม่ค่อยเยอะแล้วก็มี ไม่กี่ที่ในโลกนะคะ ก็เราสามารถที่จะมีตลาดภาคสมัครใจเหมือนกันนะคะ ซึ่งวิธีการคำนวณคาร์บอนเครดิตในตลาดภาคสมัครใจเนี่ยก็จะแตกต่างจากภาคบังคับเล็กน้อยนะคะ แต่หลักการก็คือว่า อาจจะมีคนไปลงทุนทำกิจกรรมที่มันลดก๊าซเรือนกระจกลงนะคะ ก็เลยทำให้มีเครดิตเหลืออยู่นะคะเครดิตที่เหลืออยู่ก็สามารถที่จะขายให้กับที่อื่นได้นะคะ ก็คืออันนี้เป็นตลาดภาคสมัครใจนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามพอมันมีการซื้อขายสิ่งที่เรียกว่าเป็นคาร์บอนเครดิตกันนะคะ มันก็เลยจะทำให้มันมีราคาเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งราคาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มักจะเรียกกันว่าเป็นราคาคาร์บอนนะคะ สิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์หวังนะคะ ก็คือว่าพอมันมีราคาคาร์บอนเกิดขึ้นแล้วนะคะคนก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมันไม่ได้ฟรี มันไม่ได้ไม่มีต้นทุนนะคะ มันมีต้นทุนเกิดขึ้น พอเห็นว่ามันมีต้นทุนเกิดขึ้นนะคะ มันมี price signal ที่ สูงขึ้นนะคะ ก็จะทำให้คนเนี่ยหันมาลดกิจกรรมที่เป็นการ ทำลายสิ่งแวดล้อมก็คือเป็นการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็น 2 เครื่องมือนะคะที่ตอนนี้มีการพูดกันเยอะนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วในเศรษฐศาสตร์เราก็มีเครื่องมืออีกหลากหลายประเภทเลยนะคะยกตัวอย่างเช่น การทำความเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์นะคะ โดยใช้ศาสตร์ที่เราเรียกว่าเป็นเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมนะคะ ก็สามารถนำมาซึ่งการออกแบบ การตัดสินใจหลาย ๆ อย่างได้นะคะ ที่ช่วยให้คนเนี่ยทำอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการประหยัดไฟ ก็ช่วยให้เกิดการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ลดลงได้เพราะเราใช้ไฟฟ้าน้อยลงถูกไหมคะ แล้วก็กิจกรรมอย่างอื่นยกตัวอย่างเช่น การใช้การขนส่งสาธารณะมากขึ้นนะคะ หรือการทำพฤติกรรมอย่างอื่นที่เป็นการลดการใช้พลังงานลงนะคะ ก็สามารถที่จะมีการออกแบบนะคะ ให้เกิดการจูงใจ ทำอะไรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์นะคะ การใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งคนไม่ค่อยพูดถึงมากนักนะคะ ก็จะเป็นไปตามทฤษฎีของคุณโรนัลด์ โคสนะคะ ซึ่งเขาก็พูดถึงว่าเวลาที่เรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็นผลกระทบภายนอกเชิงลบนะคะ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้โดยการที่ให้ผู้ที่เป็นผู้สร้างผลกระทบภายนอกเชิงลบ กับผู้ที่เป็นผู้ที่ได้รับผลเสียจากผลกระทบภายนอกเชิงลบเนี่ยให้เขามาคุยกันนะคะ ถ้าเขาสามารถคุยกันได้นะคะ ภายในสภาพที่ ต้นทุนในการที่เขามาเจรจาพูดคุยกันเนี่ยมันไม่มากเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะสามารถตกลงกันได้ แล้วก็นำมาซึ่งข้อตกลงที่เป็นที่พอใจกับทั้งสองฝ่ายได้นะคะ อันนี้เราก็จะเรียกเป็นภาษาทางทฤษฎีว่าเป็น Coase Theorem นะคะ ก็คือเป็นแนวคิดของคุณโรนัลด์ โคสนะคะ เป็นการแก้ปัญหาผลกระทบภายนอกเชิงลบเกิดขึ้น โดยการให้คนมาเจรจาตกลงกันนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวทางทางเศรษฐศาสตร์เหมือนกันนะคะ ในการที่จะช่วยลดปัญหาผลกระทบภายนอกเชิงลบ ซึ่งเป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะขอทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่า เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันส่งผลกระทบ เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์หลายอย่างนะคะมันส่งผลกระทบในวงกว้างนะคะแล้วมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียความเหมาะสมในการนำไปใช้นะคะ เพราะฉะนั้นในการที่เราจะนำเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ไปใช้เนี่ยเราก็จะต้องมีการพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนด้วยนะคะ ว่าทฤษฎีบอกแบบนี้ ผลจากการที่นำไปปฏิบัติจริงในประเทศต่างๆเป็นยังไงนะคะ สภาพแวดล้อมของประเทศที่เราจะนำไปใช้ หรือบริบทที่เราจะนำไปใช้เนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ต้องมีการพิจารณาให้เหมาะสมรอบคอบนะคะ ก่อนที่เราจะนำเครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์ไปใช้ได้นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ เศรษฐศาสตร์ก็เป็นการวิเคราะห์ปัญหานะคะ แล้วก็ให้ เครื่องมือที่จะสามารถนำไปสู่ทางในการแก้ปัญหาได้นะคะ ค่ะวันนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะคะ ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านมากๆนะคะ ที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาตลอดนะคะ แล้วก็หวังว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ฟังจะพอได้ความรู้ไปบ้างนะคะ ว่าเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศยังไงค่ะ ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน